สวัสดีครับผม mr.Glass จากเพจคอเป็นหนังนะฮะสวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนนะครับผมโย่คลิปนี้นะครับก็จะเป็นช่วงสปอยล์เอามัน เป็นช่วงพูดคุยเพิ่มเติมสปอยล์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับหนังที่รีวิวไปนะฮะก็วันนี้ผมจะมาสปอยล์เอามันหนังเรื่องฉลาดเกมโกงนั่นเองนะฮะก่อนจะไปสปอยล์เอามันนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเหมือนเคยนะฮะวันนี้มี donate เข้ามายังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่ donate เป็น True Wallet มาให้ผมนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับขอบคุณครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะไปสปอยล์เอามันกันเลยนะฮะกับฉลาดเกมโกงนะฮะก็ต้องบอกว่าหลายๆคนคงจะดูกันไปแล้วนะฮะสำหรับหนังไทยเรื่องนี้กระแสแรงมากๆเลยอาทิตย์ที่ผ่านมามาพูดถึงฉากแรกกันดีกว่านะฮะชอบฉากที่แบงค์โดนซ้อมแล้วตื่นขึ้นมาบนกองขยะนะฮะฉากนี้แม่งเป็นอะไรที่โคตร epic เลยนะฮะสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเหมือนแบบดูลงทุนดีนะไปถ่ายกันท่ามกลางกองขยะอะไรแบบนั้นน่ะคิดในใจเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคหรือเปล่าวะนะโอ้โหนี่ขอชื่นชมนักแสดงที่แสดงเป็นแบงค์เลยนะฮะคนนี้แล้วผมขอพูดคุยเกี่ยวกับแบงค์ตัวละครตัวนี้สักหน่อยนะผมว่าเป็นนักแสดงที่แสดงได้ดีมาตลอดเลยนะสมบทบาทมากๆแต่มาเสียดายหลุดตอนเดียวนะฮะตอนที่มีฉากระเบิดอารมณ์โชว์ซีนอารมณ์นั่นแหละฮะกับพัดอะตอนที่รู้ว่าพัดเนี่ยส่งคนไปซ้อมตนเองแล้วแบบไปตื่นอยู่กลางท่ามกลางกองขยะแล้วไปสอบไม่ทันนี่แหละฮะไอตอนนั้นน่ะเหมือนจะเป็นจุดที่แบบโชว์ซีนอารมณ์แล้วแบบ peak มากๆเลยนะน่าจะทำให้คนดูดูแล้วแบบน่าสงสารรันทดเกี่ยวกับตัวแบงค์เองนะแต่ผมว่าดูแสดงมันล้นๆไปหน่อยเหมือนเหมือนแบบประดิษฐ์เกินไปอะทำให้แบบมันดูไม่อินนะอันนี้ขอติเล็กน้อยนะฮะในหนังเรื่องนี้นะฮะก็มีฉากเว่อร์ๆมากมายนะฮะเกี่ยวกับกลเม็ดหรือวิธีโกงข้อสอบของนางเอกของเรานี่แหละฮะประเด็นที่อยากจะพูดก่อนเลยก็คือตอนที่นางเอกโกงช่วงแรกๆนะฮะที่แบบสอนเรียนเปียโนสอนโค้ดลับกดคีย์เปียโนอะไรเงี้ย ต้องลงด้วยนิ้วนี้นิ้วนั้นนิ้วนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่เวอร์เกินไปนะฮะถ้าจะทำโค้ดลับเป็นแบบกดๆอย่างนี้แม่งตลอดห้าสิบข้อนี่ผมว่าโดนอาจารย์จับได้แล้วแหละมีพิรุษนะฮะคือแบบคิดง่ายๆเลยถ้าเป็นแบบเรื่อง real ๆจริงๆเนี่ยมันมี choice แค่กอขอคองอใช่ไหมโอ้โหนิ้วหนึ่งนี่ก็กอไก่สองนิ้วก็ขอไข่สามนิ้วคอควายสี่นิ้วงองูก็ได้เวลาทำก็เนียนๆเนี้ยชูขึ้นมา สาม สองอะหรือวางบนโต๊ะก็ได้ไงหนึ่งก็อย่างเงี้ยนี่มันจะดู real มากแล้วแบบเป็นอะไรที่แบบโดนใจนักศึกษานะที่แบบเคยลอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องที่มากดเปียโนเนี่ยดูท่าจะแบบล้ำแล้วแบบเวอร์ไปหน่อยนี้นะสำหรับผมนะฉากข้อสอบคนละชุดเนี่ยฉากนี้สรุปตัวละครในเรื่องได้ข้อสอบชุดไหนกันบ้างวะแรกๆตัวละครเนี่ยทำท่าตกใจอยู่เหมือนกันนะฮะว่ามีข้อสอบทั้ง A ทั้ง B สองชุดใช่ไหมทำท่าเหมือนแบบจะได้คนละชุดกันนะฮะแต่ไปไปมาๆเนี่ยเหมือนจะได้ข้อสอบชุดเดียวกันหมดเลยซะงั้นนะฮะรู้สึกว่าจะมีเจ้าแว่นนี่แหละที่นางเอกหยิบไปทำให้นั่นแหละคนละชุดกับพวกตัวหลักนะฮะก็ดูงงๆอยู่เหมือนกันนะฮะตอนฉากซีนซีนนี้เหมือนแม่งตัวละครทำทั้งสองชุดเลยเปล่าวะคุ้นๆอยู่นะอันนี้ถ้าผมพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยมันเร็วมันเร็วฉากนางเอกสอบแอสติกนะฮะช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วง peak ของเรื่องเลยนะมีฉากระทึกตื่นเต้นมากมายเลยถ้าจะเอามาพูดหมดเนี่ยต้องบอกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะแต่ฉากที่ผมอยากจะมาพูดก็คือฉากในห้องสอบนั่นแหละฮะต้องบอกว่าเป็นฉากที่เกินจริงอีกเรื่องนึงเห็นมีดราม่าในทาง Facebook ด้วยนะฮะที่จะเสนอวิธีให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยจำข้อสอบแบบเนียนๆมากกว่านี้มากกว่าในหนังที่แบบเอามานำเสนอนะในหนังเนี่ยวิธีการจำของนางเอกกับพระเอกเนี่ยดูไม่ฉลาดเอาซะเลยใช่ไหมต้องท่องแบบปากเนี้ย เงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาเสนอมุมมองของสองตัวละครนี้เฉยๆหรือเปล่าแต่ตัวละครอื่นมองมาเนี่ยจะเป็นนิ่งๆแต่แบบถ้าดูในมุมมองของตัวละครนี้แบบท่องแบบระห่ำเลยอะแบบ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 ปากนี่แบบสั่นครูคุมสอบต้องเห็นเลยโอ้โหท่องขนาดนั้นนะฮะมีพิรุธแบบเต็มๆเลยแล้วพระเอกกับนางเอกเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากๆไม่น่าจะทำอะไรง่ายขนาดนี้มันก็เลยดูแบบยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> แปลกๆนะเออฉากที่สอบเอสติกเนี่ยผมชอบฝรั่งที่คุมสอบนะฮะที่แบบเดินตามนางเอกอะนางเอกเดินไปไหนเดินตามแม่งไอหมอนี่แม่งโหดจริงนะฮะไปขู่พระเอกนี่แบบหืมนี่ทำยังกับพระเอกแบบไปก่อการร้ายซะอย่างนั้นไอ้เหี้ยพระเอกแค่โกงข้อสอบยังจะฆ่าพระเอกนางเอกเลยโอ้โหจริงๆนะฮะสำหรับฝรั่งคนเนี้ยฉากจบนะฮะจะเผยให้เห็นว่าแบงค์เนี่ยเอาเงินที่ได้รับจากพวกเพื่อนๆเนี่ยเอาไปซื้อตู้ซักผ้ามาเต็มบ้านเลยนะฮะแบบเหมือนประมาณว่าได้เงินมาปรับปรุงร้านของตัวเองให้แม่เขานั่นแหละฮะไอเราก็คิดว่านางเอกมาบ้านเนี่ยแบงค์เนี่ยจะชวนนางเอกอย่างลินเนี่ยไม่ต้องไปโกงข้อสอบเอาเงินแล้วแหละทำอาชีพสุจริตกันนี่แหละฮะสอนเป็นติวเตอร์อะไรเงี้ยถือเบอร์ชัวร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุยไปคุยมาที่ไหนได้นะฮะแบงค์จะชวนลินไปโกงอีกอันนี้ก็คือแบบพลิกเหมือนกันนะเรื่องพลิกเลยว่าแบงค์เนี่ยจากคนดีๆกลายมาเป็นคนชั่วซะอย่างนั้นผมก็คิดว่าแม่งจะชวนไปสอนติวเตอร์ไอ้เหี้ยผมว่าจุดเปลี่ยนจริงๆของนางเอกเนี่ยน่าจะเป็นตั้งแต่โดนจับได้แล้วนะว่าทำข้อสอบให้กับไอ้แว่นน่ะไอ้จุดจุดเนี้ยแล้วไปสารภาพพ่อนู่นนี่นั่นเนี่ยน่าจะหยุดเลิกทำการโกงข้อสอบแบบนี้ได้แล้วแต่พอพัดกับอะไรนะเกรซเนี่ยมาชวนแบบให้ไปโกงสอบเอสติกเนี่ยถ้าเป็นคนฉลาดจริงๆเนี่ยผมว่าของจริงเนี่ย คนฉลาดอย่างลินไม่น่าจะไปกล้าไปทำอีกรอบสองนะฮะแต่หนังเนี่ยเผยให้เห็นว่าลินเนี่ยเป็นคนโลภเหมือนกันนะอยากได้เงินเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอแบงค์ไปชวนลินเนี่ยดันปฏิเสธแบงค์ซะอย่างนั้นนะฮะตอนจบเนี่ยนางเอกนี่ก็อะไรของมึงกันแน่วะเดี๋ยวอยากโกงเดี๋ยวไม่อยากโกงไปทำให้แบงค์เขาเสียคนแล้วแต่แบบปฏิเสธหน้าตาเฉยก็เลยตอนจบนางเอกเนี่ยเลือกเองนะฮะว่าจะไม่ขอโกงอะไรอีกเลยโดนแบงค์เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดที่ไปโกงสอบแอสติกงานนี้เลยเป็นเรื่องใหญ่โตนะฮะโดนสอบสวนจากคณะกรรมการเลยนะว่าแบบโกงได้ยังไงไอ้พวกที่แบบได้คำตอบจากนางเอกไปก็โดนยกเลิกโมฆะกันไปหมดเลยนะฮะแล้วแบบฮามากเลยตอนที่แบบฉลองกันแล้วแบบคะแนนว่าได้คะแนนเท่ากันหมดอ่ะโอ้โหคือมึงเอาข้อสอบไปเนี่ยมึงไม่กาค้ากันบ้างเลยเหรอมึงแบบลอกแบบทึมๆโง่ๆแบบนั้นเลยเนาะตามจริงเนี่ยมันต้องแบบมีนัดกันบ้างว่าเฮ้ยอย่าไปลอกเป๊ะนะเว้ยมีแบบเว้นข้อบ้างอะไรบ้างนี้ลอกกันทื่อคะแนนเท่ากันหมดมันก็แบบดูแบบแปลกๆนะเออแล้วงงอีกอย่างนึงนะฮะแบงค์เนี่ยตอนแรกเนี่ยบ้านเนี่ยดูท่าทางจะยากจนมากนะเขาเนี่ยมีแต่แม่คอยซักเสื้อผ้าแบบรับจ้างซักเสื้อใช่ไหมแล้วเขามาเข้าโรงเรียนนี้ได้ยังไงวะโรงเรียนนี้ต้องจ่ายแปะเจี๊ยะแพงนะเว้ยนางเอกนี่เสียหลายแสนเลยใช่ไหมแล้วแถมแป๊ะเจี๊ยะยังไม่พอมีค่าเทอมที่แพงอีกแบงค์หาจากไหนวะตอนที่ก่อนจะไปโกงข้อสอบเนี่ยเขาได้ยังไงวะงงนะฮะเออนี่ก็ต้องบอกว่ามีประเด็นที่แบบให้พูดเยอะมากนะสำหรับหนังเรื่องนี้ถ้าให้เจาะกันจริงๆเนี่ยมันมีอะไรที่ไม่สมเหตุสมผลเยอะก็ขอบ่นเยอะสักนิดนึงเลยนะกันนะฮะสำหรับการสปอยล์เอามันคลิปนี้จบแล้วแล้วกันนะฮะชอบคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe กันได้นะฮะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วยนะฮะว่ารู้สึกยังไงเกี่ยวกับการสปอยอะไรอย่างเงี้ยมีประเด็นไหนที่แบบอยากเสริมเข้ามาผมจะไปอ่านนะฮะคอมเมนต์กันได้สปอยกันเลยมันดีนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่การสปอยล์เอามันหนังเรื่องหน้าแล้วกันนะฮะพูดคุยกันเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยขำๆนะฮะอย่าคิดมากเจอกัน